สอนวาดอิโซจากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดใบหน้าก่อนค่ะ ขีดวงรีขึ้นมาเอียงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดคางต่อลงมาเลยค่ะ ขีดเส้นตรงลงมาแบบนี้ มาร์กแนวคิ้ว ตา จมูก และปากนะคะ จากนั้นนะคะก็วาดคิ้วขึ้นไปค่ะ คิ้วโก่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ดวงตา คมๆเหมือนใบไม้ค่ะ คิ้วอีกข้างเช่นกันนะคะ เป็นลักษณะการขมวดคิ้วอยู่นะ ตาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ตาคมๆเหมือนรูปใบไม้ จากนั้นก็วาดจมูกลงมาเลยนะคะ ทีนี้ปากนะคะ เขาจะทาปากเหมือนกับเกอิชานะคะ จะเป็นเนี่ยค่ะ ทาปากด้วยลิปสติกเล็กๆตรงกลาง จากนั้นก็จะเป็นทรงผมนะคะ ผมก็คล้ายๆกับพวก เกอิชาดั้งเดิมค่ะ ลักษณะผมคล้ายผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ แต่ว่าเขาเป็นผู้ชายนะ เดี๋ยววาดโครงหน้าแล้วก็วาดใบหูไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขอทำแนวเส้นผมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องทำผมเป็นแฉกๆออกไปนะคะ เหมือนญี่ปุ่นโบราณที่เขาทำใส่ชุดกิโมโนะค่ะ ตรงนี้จะมีปลอยผมลงมานิดนึงนะคะ เดี๋ยววาดผมโดยรวมให้เสร็จก่อนเนาะ ตรงนี้จะมีเครื่องประดับที่ปักอยู่นะคะ แล้วก็มีผมด้านหลังที่ม้วนออกไปเช่นกันค่ะ แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นอีกแฉกค่ะ จากนั้นนะคะวาดในส่วนคอลงมาก่อนค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ร่างใหญ่นะคะ นี่ปลอยผมก็จะต่อออกมาให้ถึงประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงท้ายทอยก็จะมีผมโผล่ออกมาเล็กๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็วาดคอเสื้อค่ะ เสื้อจะแหวกให้เห็นช่วงอกนะคะ นี่ค่ะ ช่วงอกจะมีเป็นกล้ามอกค่ะ ปกติเลยเป็นแบบผู้ชายทั่วไปค่ะ จากนั้นก็วาด ตรงไหล่แล้วก็แขนเสื้อออกไปนะคะ จริงๆแล้วเขาจะถือเป็นปืนคู่นะคะ พอดีว่าครูพี่เพื่อนจะโฟกัสที่แบบแค่ส่วนของกระดาษที่เรามีเนาะ ก็เลยจะเห็นเขาถือปืนมือข้างนี้ข้างเดียวนะคะ ข้างนี้จะเป็นมือวาดวงรีไว้ค่ะ มือที่จับปืนค่ะ เดี๋ยวเราร่างนิ้วมือไว้ก่อนเนาะ คร่าวๆให้ครบ5นิ้วก่อน แล้วก็วาดปืนขึ้นไปค่ะ ปืนจะค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะคะ ก็มาค่อยๆวาดไปด้วยกันนะ ขอขยับนิ้วชี้ด้านนี้ออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ใส่ ตรงนี้แทนนะคะ นอกนั้นที่กำไว้จะมี3นิ้วรวมนิ้วโป้งเป็น4นิ้ว ก็รายละเอียดดีเทลที่อยู่บนกระบอกปืนนะคะ จากนั้นวาดข้อมือและแขนลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็เสื้อนะคะที่ปล่อยห้อยลงมา เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำแทนได้เลยค่ะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างนะคะ อย่าลืมว่าเราสามารถปรับแต่งเส้นล่างให้ดูเข้ากับภาพที่เราวาดอยู่ให้สมดุลกันได้เลยนะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องอิโซให้ฟังนะคะ อิโซเนี่ย เป็นโจรสลัดปืนคู่ แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยที่ 16 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะคะ แล้วก็เขาก็มีพวกโจรสลัดใต้บังคับบัญชาเช่นกันนะคะ บ้านเกิดเนี่ยอยู่ในวาโนคุนิค่ะ แล้วก็เป็นพี่ชายของคิคุด้วย แต่ว่ามีบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาเดินทางออกมานะคะ คืออิโซเขามาจากครอบครัวนักเต้นสไตล์ดั้งเดิมแบบญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยจะชอบแต่งกายด้วยชุดกิโมโน แต่งหน้าทาปากคล้ายๆกับเกอิชานะคะ แล้วก็อาวุธคู่กายของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นปืนคู่ที่โจมตีได้อย่างแม่นยำทั้งระยะใกล้ไกลนะคะ เขาเนี่ยสามารถควบคุมทิศทางกระสุนปืนได้ดังใจนึกเลย การยิงไปที่ดาบจนใบมีดหักครึ่งก็ทำมาแล้ว ส่วนวิชาดาบนี้ก็ยังไม่ได้แสดงให้เห็นนะคะ เขาเนี่ยศรัทธาในตัวหนวดขาวมาก จนถึงขั้นขอติดตามขึ้นเรือโมบีดิกมานะคะ แล้วก็เป็น สมาชิกคนสำคัญคนหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวค่ะ ส่วนฉายาที่เขาได้รับนะคะ เขาจะเรียกว่ามนุษย์ประหลาดอิโซค่ะ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของเขามากกว่านี้ก็ลองไปดู animation นะคะ หรือว่าอ่านมังงะเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนแยกย้ายกันไประบายสี เรามาถมดำเก็บรายละเอียดงานก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อีโซของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ